ผมแค่อยากส่งข้อความอำลาถึงแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคน ผมอยากขอบคุณอย่างซาบซึ้งในความรักตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมา เราประสบความสำเร็จมากมายตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันพาผมมายังสโมสรแห่งนี้ ผมภาคภูมิใจทุกครั้งที่ได้สวมเสื้อยูไนเต็ด ได้เป็นผู้นำทีม ได้เป็นตัวแทนสโมสร ถือเป็นเกียรติที่มอบให้นักฟุตบอลไม่กี่คนเท่านั้น ตอนนี้เป็นห้วงเวลาที่เหมาะสมต่อความท้าทายใหม่ๆแล้ว แมนเชสเตอร์จะอยู่ในใจผมเสมอ แมนเชสเตอร์หล่อหลอมผม และจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป เราผ่านทุกสิ่งอย่างมาด้วยกันหมดแล้ว หากคำอำลาเหล่านี้ได้ถูกเอื้อนเอ่ยต่อหน้าเรดอาร์มี่ได้กล่าวโดยตำนานผู้รักษาประตูพร้อมกับรางวัลถุงมือทองคำก่อนเริ่มเกมนัดสุดท้ายณโรงละครแห่งความฝัน ภาพการเดินทาง สิบสอง ปีของดาบิดเดเกอากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงเหมือนหนังสือผจญภัยดีๆสักเล่มที่ระหว่างทางเต็มไปด้วยเรื่องราวทุกข์สุขมากมาย แต่ตอนจบย่อหน้าสุดท้ายถูกเขียนอย่างบรรจงและสมบูรณ์แบบที่สุดครับ อย่างไรก็ตามชีวิตจริงไม่ได้ happy ending ขนาดนั้น ความเป็นไปหลายสิ่งอย่างนำพาเดเกอาต้องบอกลาแฟนบอลผ่านตัวอักษร เขาทำได้เพียงโพสต์ถึงทุกคนที่ยูไนเต็ดผ่านโซเชียล ไม่สิมันไม่ควรจบแบบนี้ เดเกอาคู่ควรกับโมเมนต์สั่งลาโอลด์แทรฟฟอร์ด ถ้าต้องแยกทางกันจริงๆ สโมสรมีทางออกมากมายสำหรับโกลคีเปอร์ระดับตำนาน อย่างน้อยที่สุดต้องไม่ใช่การปล่อยนักเตะหมดสัญญา อนาคตคลุมเครืออยู่หลายวันแล้วจู่ๆมาบอกลาผ่านตัวอักษรแบบนี้ท่ามกลางความเห็นนับร้อยนับพัน บรูโน่ แฟร์นันด์สคืออีกคนที่รู้สึกไม่ต่างกันครับ นายควรได้บอกลาแฟนบอลในสนาม พวกเขาจะพากันตะโกนเรียกชื่อนาย นั่นคงเป็นภาพความทรงจำที่งดงามมากๆ นายสร้างประวัติศาสตร์กับสโมสรแห่งนี้ ชื่อของนายไม่มีวันเลือนหาย จะไม่มีใครพรากมันไปจากนาย บรูโน่กล่าวถึงดาบิดเดเกอาไว้แบบนั้น ไม่รู้สิถ้าเพื่อนร่วมทีมยังรู้สึก ทำไมแฟนบอลอย่างเราๆจะไม่รู้สึกล่ะสำหรับดาบิดเดเกอาหลายคนอาจยกย่องโกลคีเปอร์คนนี้ขึ้นหิ้งตำนานสโมสร ขณะเดียวกันเด็กผีกลุ่มอาจจำภาพความผิดพลาดง่ายๆซ้ำๆของเจ้าตัวติดตาไปแล้ว ทว่าอีกไม่น้อยเข้าใจในความเปลี่ยนแปลง ในเมื่อสโมสรเดินไปข้างหน้า เทรนด์ฟุตบอลยุคใหม่ที่นักเตะบางคนก็ไม่ตอบโจทย์ การปล่อยเดเกอาจึงถือเป็นวิถีลูกหนังและทางออกที่ดีที่สุด เอาล่ะไม่ว่าคุณจะมองมุมไหน แต่ผมเชื่อว่าในใจลึกๆ เรดอาร์มี่ส่วนใหญ่ต่างก็อยากให้โกลที่พวกเขาผูกพันมาเกินทศวรรษ มีโอกาสได้โบกมือลาสโมสร ต่อหน้าแฟนบอลในโอลด์แทรฟฟอร์ดกันทั้งนั้นครับ บอกลาให้สมกับ สิบสอง ปีที่ไม่ได้มีแค่ลูกเซฟมหัศจรรย์ แต่มันกลับเต็มไปด้วยเรื่องราวทุกข์สุขมากมาย ที่โกลคนหนึ่งพร้อมล้มหัวจมท้ายไปกับทีม บอกลาให้คู่ควรกับหนึ่งเดียวผู้หลงเหลือจากยุคสมัยแชมป์ลีกหนล่าสุด บอกลาให้สมกับสถานะสมบัติชิ้นสุดท้ายที่ป๋าทิ้งไว้ให้ยูไนเต็ด บอกลาผ่านสีหน้าแววตาและความรู้สึกที่กอดคอเดินทางกันมา สิบสอง ฤดูกาล บอกลาให้สมกับวันวานที่เคยผ่านพ้นช่วงตกต่ำมาด้วยกัน และโกลคีเปอร์คนนี้ยืนส่งไม้ต่อให้ทีมที่กำลังผลิบานเข้าสู่ยุคใหม่ บอกลาให้ไม่มีอะไรติดค้าง ให้สมกับที่ตำนานคนหนึ่งควรได้รับ น่าเสียดายที่โมเมนต์เหล่านั้นไม่เกิดขึ้นครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆ คือฤดูกาลที่จะถึง line-up แมนยูไนเต็ดจะไม่มีชื่อเดเคอาในรอบ สิบสอง ปี โกลคนนี้จะหายไปราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจ้าตัวกำลังออกจากสโมสร โดยภาพถ่ายไม่กี่ใบพร้อมข้อความ สี่ห้า paragraph เท่านั้น ก็ได้แต่หวังว่าสโมสรจะทำอะไรสักอย่างเพื่ออำลานายอย่างสมเกียรติสำหรับเดเคอาที่ครั้งหนึ่งเคยยืนเฝ้าเสาให้ยูไนเต็ดเกินทศวรรษ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เขาคงมีเกม testimonial ของตัวเองในสักวัน ไม่รู้ว่าช้าไปไหม แต่เมื่อวันนั้นมาถึง เด็กผีในโอลด์แทรฟฟอร์ดจะโอบกอดนาย พวกเขาจะเรียกชื่อดาบิดเดเคอาดังกึกก้องสนาม สำคัญสุดคือ goalkeeper คนนี้ จะได้กลับมาบอกลาทุกคนกลางโรงละครแห่งความฝัน อย่างที่เขาสมควรได้รับครับ